บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากสมาคมนักอนุรักษ์เครื่องเล่นกระบอกเสียงและหีบเสียงไทย เครื่องเล่นกระบอกเสียงและหีบเสียงไทยคือกระบวนการบันทึกเสียงในสมัยพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ถือว่าเป็นยุคเริ่มแรกแห่งการบันทึกเสียงของไทย ซึ่งในปัจจุบันเครื่องเล่นและหีบเสียงเหล่านี้ถือเป็นของที่หาดูได้ยากและนานวันก็จะสาบสูญหายไป
สมาคมนักอนุรักษ์เครื่องเล่นกระบอกเสียงและหีบเสียงไทยเนี่ยนะครับ ก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยมีวัตถุประสงค์ก็คือเราจะเป็นการรวบรวมความเป็นมาของการบันทึกเสียงสำคัญบนแผ่นดินสยาม นับตั้งแต่มีการบันทึกเสียงครั้งแรกของโลกเกิดขึ้นเนี่ยเราก็พยายามจะหาข้อมูล รวมทั้งตัวซอฟต์แวร์หรือว่าฮาร์ดแวร์ ถ้าเป็นในอดีตก็คือตัวกระบอกเสียงแผ่นเสียงเก่า รวมไปถึงเครื่องเล่นกระบอกเสียงนำมาไว้เพื่อให้คนไทยเนี่ยได้รับทราบและจัดแสดงอยู่ที่นี่
สมาคมนักอนุรักษ์เครื่องเล่นกระบอกเสียงและหีบเสียงไทยจึงถือกำเนิดขึ้นจากปณิธานของอาจารย์พฤทธิพลประชุมผลที่ต้องการบอกเล่าถึงวิถีแห่งดนตรีอันทรงคุณค่าให้ลูกหลานไทยได้รู้จัก ผ่านแผ่นเสียงและเครื่องเสียงหายากที่ถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
สิ่งที่ ทางสมาคมภูมิใจก็คือการนำเสนอเรื่องราวประวัติศาสตร์การบันทึกเสียงของชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยก็คือในส่วนของกระบอกเสียง กระบอกเสียงนี่คือวัสดุที่มาก่อนแผ่นเสียงจะเป็นวัสดุที่ใช้บันทึกเสียง เครื่องเล่นกระบอกเสียงก็เป็นยุคของเอดิสัน เราก็มีให้ชมเหมือนกันนะฮะ แล้วก็กระบอกเสียงที่สำคัญที่เราจัดแสดงก็คือกระบอกเสียงเพลงสรรเสริญพระบารมี ฉบับบันทึกเสียงครั้งแรก สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม นะที่นี่ที่เดียวในประเทศไทย
ไทยเบฟขอบันทึกสมาคมนักอนุรักษ์เครื่องเล่นกระบอกเสียงและหีบเสียงไทยเพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน